สวัสดีครับผมเหงียน Archery วันนี้จะพามาดูปลายของลูกหอก Atlatl Spearthrower นะครับว่าเขาใช้อะไรมาเป็นทำปลายของตัวลูกหอกบ้างนะครับ ตัวแรกเป็นแบบ basic นะครับก็คือการเหลาให้มันแหลมเลยนะครับ ก็คือตัวหัวไม่ได้มีอะไรเลย เหลาให้แหลมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะใช้ไม้เนื้อแข็งเหลาให้แหลมแล้วมาเสียบเสียบกับตัวก้านมันได้อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นค่อนข้างจะ basic แต่ว่าเรื่องอำนาจการเจาะเนี่ยอาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวไม้มันอาจจะไม่ได้ทนมากนะครับ หรือน้ำหนักมันไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ อีกแบบนึงนะครับจะใช้เป็นหินนะครับ หินหลายๆหลายๆอย่างนะครับ เอามากระเทาะนะครับให้เกิดความแหลมคม แล้วก็มาสวมติดกับตัวไม้นะครับ แบบนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน อันนี้ก็ เพิ่มน้ำหนักทำให้แรงปะทะสูงขึ้นนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้กระดูกนะครับ เอากระดูกมาฝนให้คมนะ แล้วก็มาติดตั้งคล้ายๆกับตัวหินนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็จะทำให้การลับคมเนี่ยมันได้คมได้มากขึ้น แล้วก็รักษาคมได้ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างโบราณมากนะครับ ที่เอามาใช้สำหรับตัวปลายหอก เดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะครับ ว่าแต่ละแบบมันจะโดนเป้ามันจะเป็นไงบ้าง รอดูรอชมกันดูครับ เดี๋ยวลองทดสอบลูกหอกสามแบบนะครับ กับแผ่นโฟมอีว่าว่าแต่ละแบบสามารถทะลุทะลวงได้มากขนาดไหนนะครับ ลองดูกัน เอาแบบไม้ก่อนนะครับ อันนี้แบบเป็นแบบที่ค่อนข้างเบสิกก่อนตัวนี้ อ่า เรียบร้อย ต่อไปเป็นแบบหินนะครับตัวนี้ แบบหินก็จะได้น้ำหนักมาพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เรื่องความคมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย โอเค ต่อไปแบบกระดูกครับ แบบนี้เนี่ยถือว่าพอฝนให้คมนี่รู้สึกคมมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูกันครับว่าแต่ละแบบเข้าไปลึกขนาดไหนนะครับ ชุบ ดูในส่วนของ ตัวไม้นะครับ ไม้ก็ถือว่าเข้าไปในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวกระดูกนะครับ อันนี้เป็นกระดูกเข้าไปมิดเลยนะครับ ตัวนี้มิดหัวเลยนะครับ ส่วนหินออบซิเดียม หรือว่าปลายหินก็เข้าไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แผลใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่พอสมควรเลย จะลองดูตัวไม้นะครับ เอ้ย โอ้ย ลึกเกิน โอเคครับ กระดูกก็ถอนยาก โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม